รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงวิเคราะห์ดวงดาวนะครับของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับการวิเคราะห์ดวงดาวเนี่ยก็คือสำหรับสายเสี่ยงโชคโดยเฉพาะเลยนะว่าเลขตัวไหนมันส่งกำลังในวันนั้นนะในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยนะโดยสายเสี่ยงโชคนะครับใครที่ชอบเสี่ยงโชคอย่าลืมมาดูรายการเกี่ยวกับโชคลาภนะครับในช่องของอาจารย์เนี่ยนะก็จะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวเป็นรายการที่ทุกท่านกำลังดูอยู่เนี่ยนะครับจะบอกเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนาให้นะเสร็จแล้วมีเลขนำทางด้วยแล้วก็มีเลขสรุปให้ด้วยมีองศาดวงดาวต่างๆนะครับหลายคนที่ติดตามกันมาตลอดก็โอ้โหประสบความสำเร็จกันเยอะมากนะเสร็จแล้วไปดูเลขนำโชคเลขนำโชคเนี่ยจะมีตัวเลขวิ่งเอาไว้ให้มีตัวเลขวิ่งทุกรางวัลเลยนะครับเสร็จแล้วมีมนต์คาถาให้สวดตาม สวดตามเสร็จกดหยุดปุ๊บได้ตัวเลขบอกวิธีซื้อให้ด้วยซื้อยังไงซื้อกับใครก็เอาไปซื้อกันนะเสร็จแล้วรายการที่สามนะครับโชคใหญ่เงินทับตัวนะไปดูว่าเรามีลัคนาอยู่ไหมถ้ามีลัคนาเราอยู่ในนั้นจัดเต็มได้เลยนะอันนี้ก็รายการสำหรับสายเสี่ยงโชคนะครับเพราะหลายคนก็ประสบความสำเร็จนะมีแคปหน้าจอส่งมาให้ดูโอ้โหว่าดูรายการอาจารย์แล้วประสบความสำเร็จกันยังไงนะอาจารย์ก็ยินดีด้วยนะครับ
เหรียญบรมครูมงคลที่ระลึก ควรค่าแก่การบูชา ด้านหน้าพิมพ์บรมครูหลวงปู่โลกอุดร ด้านหลังพิมพ์บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เหรียญบูชาบรมครูผู้ทรงอภิญญา จัดสร้างจำนวนจำกัด ผ่านพิธีพุทธาภิเษกในโบสถ์มหาอุด พุทธคุณเข้มขลังตามแบบพิธีโบราณ จานพระยันนวิเศษหกอักขระ พุทธคุณด้านบุญยฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ อำนาจวาสนาบารมี โชคลาภโภคทรัพย์ ค้าขาย เมตตามหานิยม จัดสร้างพิเศษเพียงสองรุ่น หนึ่ง รุ่นปัดทอง สอง รุ่นก้นครก ลิขสิทธิ์ของอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม รายได้เพื่อร่วมจัดพิมพ์ หนังสือสวดมนต์สืบสไตล์ใหญ่ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน สนใจบูชาหรือร่วมบุญ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว
วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นวันจันทร์ วันจันทร์กำลังวันก็คือสิบห้านะคือเลขหนึ่งเลขห้านี่แหละนะกำลังวันนะ แล้วตอนนั้นช่วงที่ออกรางวัล ตานุรักษ์ ตัวตนในวันนั้นก็คือเลขหกคือดาวพระศุกร์นะครับ ตนุเศษเป็นจิตวิญญาณก็คือเลขสี่นี่หกกับสี่เป็นคู่ธาตุน้ำเลยนะ คราวนี้มาดูคุณภาพดวงดาวนะคุณภาพดวงดาวนะหมายถึงการส่งกำลังของเขา เลขหนึ่งดาวอาทิตย์ เป็นถึงราชาโชคโอ้โหโดดเด่นมากเลยนะราชาโชคคือโชคอย่างพระราชาทำน้อยได้มากอย่างนี้เลยนะ เลขสองดาวจันทร์เป็นมหาจักรและเป็นอุจจาวิราชนะอุจจาวิราชนี่คือขาขึ้นนะกำลังส่องสว่างมหาจักรนี่ก็คือฟักตัวให้เป็นใหญ่นะจะส่องสว่างส่งกำลังดีมากทีเดียวนะ เลขสามครับดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีก็หนักแน่นมั่นคงมีกำลังโอ้โหนี่ดาวมีกำลังมากเลยนะรอบวันที่หนึ่งเนี่ยนะ เลขสี่ดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นจตุสไดนะจตุสไดหมายถึงสถิตอยู่ที่ราศีทวารนะก็มีกำลังมากนะ เลขห้าเป็นจุลจักรนะจุลจักรก็เป็นน้องๆมหาจักรอะนะก่อนจะยิ่งใหญ่ได้ต้องลุยต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะเลขหกดาวพระศุกร์เป็นจุลจักรเช่นกันนะครับ เลขเจ็ดเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังเลขแปดดาวราหูไม่มีตำแหน่งอะไรนะเลขเก้าดาวเกตไม่มีตำแหน่งอะไรมฤตยูเลขศูนย์ไม่มีตำแหน่งอะไรนะครับ คราวนี้มาดูองศาดวงดาวดาวอาทิตย์เลขหนึ่ง สิบห้าจุดสามสี่โอ้โหอันนี้ถือว่ากลางองศานะ เลขสองดาวจันทร์ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด เลขสามดาวอังคาร สิบจุดสองสาม เลขสี่ดาวพุธ หกจุดห้าเก้า เลขห้าดาวพฤหัส สิบห้าจุดศูนย์ นี่เข้ากลางพอดีเลยเหมือนกันนะ เลขหกดาวศุกร์ ยี่สิบจุดสามสี่ เลขเจ็ดดาวเสาร์ สิบเก้าจุดห้าสาม เลขแปดดาวราหู สิบหกจุดหนึ่งเจ็ด เลขเก้าดาวเกต ยี่สิบสองจุดห้าหนึ่ง เลขศูนย์ดาวมฤตยู แปดจุดหนึ่งแปด นะครับ ครบถ้วนนะ คราวนี้มาดูเปอร์เซ็นต์กัน เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยนะอาจารย์จะบอกเป็นลัคนานะฉะนั้นใครที่มาติดตามคลิปของอาจารย์เนี่ยนะอาจารย์ย้ำเรื่องคำว่าลัคนาเป็นหลักไม่ใช่ราศีนะเพราะถ้าเป็นราศีเนี่ยมันจะไม่มีความแม่นยำมันจะแม่นยำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็นลัคนาเนี่ยจะแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าลัคนาเนี่ยใช้ห้าเรื่องวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกออกมาเป็นลัคนามันจะมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นแค่ราศีเนี่ย วันที่กับเดือนแค่นั้นเองยกตัวอย่างอาจารย์เกิดสามสิบเอ็ดพฤษภาก็ราศีพฤษภแต่พอผูกลัคนาปุ๊บมันกลายเป็นลัคนากันอย่างเงี้ยเวลาจะดูเลขนำทางอาจจะต้องไปดูที่กันนะดูเปอร์เซ็นต์นะดูวิธีซื้อก็ต้องไปดูที่ลัคนากันจะไม่ใช่ที่ราศีพฤษภเพราะว่าถ้าเป็นพฤษภมันจะมีความแม่นยำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็บอกเอาไว้ให้ทุกคนใครไม่รู้ลัคนาก็ติดต่อไป ไลน์ แอท โอเพ่นดาว นะ
ไขรหัสชีวิต พลิกชะตารวยด้วยเลขบัตรประชาชน ศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูง ที่จะช่วยไขความลับ และแก้ไขปัญหาเคลียร์ให้ตรงจุด ช่วยให้คุณมองเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้อย่างแม่นยำ เราต้องยอมรับว่าปัญหาที่ต้องพบเจอในปัจจุบันเกิดจากกรรมที่กระทำมาในอดีต แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถร่วงรู้กรรมในอดีตชาติ และแก้ไขให้ตรงจุด เพื่อการอโหสิกรรม ล่วงรู้อดีต เพื่อแก้ไขปัจจุบัน และวางแผนอนาคตใหม่ สู่เส้นทางที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ไขรหัสลับจากจักรวาล ตรวจแก้ไขกรรมในอดีตชาติ ด้วยศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงกับอาจารย์กฤษณะ สนใจติดต่อได้ที่ Line at opendown
ลัคนาเมษชาวลัคนาเมษนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง ห้าหกศูนย์หนึ่งสองสี่ พฤษภ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าหก มิถุน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง สามหกเก้าเจ็ดแปดศูนย์ กรกฎ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง หนึ่งสองห้าแปดเก้าเจ็ด สิงห์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง ห้าศูนย์สามหนึ่งสองเจ็ด กัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง เก้าแปดเจ็ดหนึ่งสองศูนย์ ตุล หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง สี่ศูนย์สามหนึ่งสองเก้า พิจิก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง เจ็ดแปดเก้าหนึ่งศูนย์สอง ธนู เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง ห้าศูนย์สามหนึ่งสองแปด มังกร เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง สามหนึ่งสองห้าเก้าสี่ กุม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง เก้าแปดหกหนึ่งศูนย์สอง มีน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง สามศูนย์หกหนึ่งสองห้า ครบถ้วนแล้วนะครับ เลขนำทางตรงนี้นะใช้ดูความซ้ำ อย่าลืมนะใช้ดูความซ้ำนะที่อ่านไปทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็ไปติ๊ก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 เลขอะไรมันได้ติ๊กเยอะสุดนะเรียงจากมากไปน้อยแล้วก็มาดูลัคนาตัวเองว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่มีเลขอะไรแล้วก็เอาไปผสมกันนะถ้าผสมยังไม่ถูกอาจารย์จะสรุปเลขให้ ตัดเลขให้เหลือหกตัวเลขสรุปนะครับ หนึ่งห้าศูนย์สามสี่สอง หนึ่งห้าศูนย์สามสี่สอง ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมรายการของอาจารย์ มีโชคมีลาภสำเร็จสมปรารถนาทุกคนนะครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ สิบโมงถึงเที่ยงอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี สองห้าหกเจ็ด เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆสองเดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ